สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาเหว่า PODCAST ซึ่งเป็นพอดแคสต์ย่อยง่าย เปลี่ยนเรื่องยากๆให้เข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์สงครามโลกครั้งที่ 2 กันแล้วค่ะ เรื่องราวของการสิ้นสุดสงครามที่มาพร้อมกับการตัดสินใจที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลนั่นคือการทิ้งระเบิดปรมาณูและการยอมแพ้ของญี่ปุ่น หลังจากที่เยอรมนียอมแพ้ในเดือนพฤษภาคม 1945 หลายคนอาจคิดว่าสงครามโลกครั้งที่2จบลงแล้ว แต่ความจริงแล้วยังมีการรบที่ดุเดือดอีกฝั่งของโลกที่ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ญี่ปุ่นยังคงต่อสู้อย่างสิ้นหวังในมหาสมุทรแปซิฟิก และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของสงครามและอนาคตของมนุษยชาติไปตลอดกาล ปี 1945 เป็นปีที่ญี่ปุ่นรู้ดีว่าตัวเองกำลังแพ้สงคราม แต่ยังไม่ยอมยอมแพ้ พวกเขาหวังจะสร้างความสูญเสียที่มากพอสำหรับมิตรประเทศ จนถึงขั้นที่อเมริกาจะยอมเจรจาเงื่อนไขการยอมแพ้ ที่เป็นประโยชน์กับญี่ปุ่นมากกว่าการยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไข เป้าหมายสุดท้ายของอเมริกาคือการบุกครองหมู่เกาะญี่ปุ่นหลัก ซึ่งมีแผนการชื่อ Operation Downfall ที่แบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นแรกคือ Operation Olympic ในเดือนพฤษภาคม 1945 เพื่อบุกเกาะคิวชู และขั้นที่ 2 คือ Operation Coronet ในมีนาคม 1946 เพื่อบุกโตเกียว แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้น ญี่ปุ่นต้องเผชิญกับการโจมตีที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ค่ะ นั่นคือยุทธการที่โอกินาวา เกาะที่ใกล้ญี่ปุ่นมากที่สุด และเป็นบทพิสูจน์ว่าการบุกญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไร โอกินาวาเป็นเกาะที่มีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ 300,000 คน ห่างจากเกาะหลักของญี่ปุ่นเพียง 350 ไมล์ และมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างมาก เพราะจะเป็นฐานทัพสำหรับการบุกญี่ปุ่น การต่อสู้ที่นี่เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน 1945 อเมริกาส่งกำลัง 550,000 นายไปยังโอกินาวา เป็นการบุกทางเรือที่ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิก มีเรือมากกว่า 1,300 ลำ แต่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พวกเขาเตรียมการป้องกันแบบใหม่ที่เรียกว่า ยุทธการกบ หรือการป้องกันแบบไม่ถอย นายพลมิซึรุ อุชิชิมะผู้บัญชาการญี่ปุ่นในโอกินาวา เขาไม่ได้วางแผนจะป้องกันหาดฟ้า แต่ให้อเมริกาขึ้นบกมาก่อน แล้วจึงใช้ระบบป้องกันใต้ดินที่ซับซ้อน มีอุโมงค์ยาวรวมกันหลายร้อยไมล์ที่ขุดผ่านโขดร็อกหินปูนของเกาะ สิ่งที่ทำให้การรบที่โอกินาวาแตกต่างจากที่อื่น คือความเกี่ยวข้องของพลเรือน ญี่ปุ่นได้บังคับให้พลเรือนโอกินาวาเข้าร่วมการต่อสู้ หญิงและเด็กต้องขุดสนามเพลา ขนกระสุน และดูแลทหารบาดเจ็บ มีเรื่องเล่าที่น่าเศร้าของฮิเมยูริสติลเดนครอปนักเรียนหญิงวัย 15-19 ปีจำนวน 240 คน ที่ถูกบังคับให้ทำหน้าที่พยาบาล ในที่สุดมีเด็กเหล่านี้เสียชีวิตไป 219 คน บางคนถูกสั่งให้ฆ่าตัวตายเมื่อการต่อสู้ใกล้จะจบ การต่อสู้ที่โอกินาวายาวนาน 82 วัน เป็นการรบที่โหดร้ายที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิก อเมริกาสูญเสียทหาร 82,000 นาย รวมถึงผู้บัญชาการกองทัพที่ 10 นายพลไซมอน โบลิวา บักเนอร์ จูเนียร์ ที่เสียชีวิตจากลูกปืนใหญ่ญี่ปุ่นเมื่อเหลืออีกเพียง 4 วันก่อนการต่อสู้จะจบ ส่วนญี่ปุ่นสูญเสียทหาร 120,000 นาย และที่น่าเศร้าที่สุดคือพลเรือนโอกินาวาเสียชีวิตไป 150,000 คน คิดเป็นครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งเกาะ หลายคนถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายโดยทหารญี่ปุ่น หรือเสียชีวิตจากการรบ การประสบการณ์ที่โอกินาวาทำให้ผู้นำอเมริกันตื่นตระหนักค่ะ หากการต่อสู้ในเกาะเล็กๆ เกาะหนึ่งยังสูญเสียมากขนาดนี้ การบุกญี่ปุ่นหลักที่มีประชากร 70 ล้านคนจะสูญเสียมากขนาดไหน ประมาณการแรกของกระทรวงกลาโหมอเมริกันคือ จะสูญเสียทหารอเมริกัน 1 ล้านคน และพลเรือนญี่ปุ่นอีกหลายล้านคน ขณะที่การรบกำลังดำเนินไปที่โอกินาวา สิ่งลับที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติกำลังเตรียมตัวให้พร้อมในทะเลทรายนิวเม็กซิโก นั่นคือโครงการแมนฮัตตัน การพัฒนาระเบิดปรมาณูของอเมริกา โครงการแมนฮัตตันเริ่มต้นมาจากจดหมายของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์ในปี 1939 เตือนว่าเยอรมนีอาจจะพัฒนาอาวุธปรมาณูได้ก่อน โครงการนี้ใช้งบประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาลในยุคนั้นค่ะ เท่ากับ 30,000 ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดของโลกมาร่วมงานในโครงการนี้ รวมถึงผู้ลี้ภัยจากนาซีเยอรมนีหลายคน อย่างเอนริโก แฟมี ลีโอ ซิลาร์ด และเอ็ดเวิร์ด เทเลอร์ พวกเขาทำงานในสถานที่ลับ 3 แห่งหลัก คือโอ๊กริดจ์ในเทนเนสซี แฮนฟอร์ดในวอชิงตัน และลอสอาลูมอสในนิวเม็กซิโก วันที่ 16 กรกฎาคม 1945 เวลา 05:29 นาที 45 วินาที ณ ทะเลทรายอาลาโมกอโด ประวัติศาสตร์มนุษยชาติเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เมื่อระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกระเบิดขึ้น ชื่อทรินิตี้ ไฟประกายสว่างเท่ากับดวงอาทิตย์ เสียงระเบิดดังไปไกลเกือบ 200 ไมล์ เจ โรเบิร์ต โกเปนไฮเมอร์ หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของโครงการ เขาได้พูดคำที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ โดยอ้างอิงจากคัมภีร์ฮินดู ภควัตคีตาว่า "Now I am become death, destroyer of world." บัดนี้ข้าได้กลายเป็นมรณะผู้ทำลายล้างโลก เมื่อข่าวการทดลองสำเร็จเดินทางไปถึงประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมน ที่กำลังเข้าร่วมการประชุมพอตสดัมกับสตาลินและเชอร์ชิล เขาก็ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต คือจะใช้อาวุธนี้หรือไม่ ทรูแมนต้องพิจารณาหลายปัจจัย ประการแรก การบุกญี่ปุ่นจะสูญเสียทหารอเมริกันอย่างมหาศาล ประการที่ 2 สหภาพโซเวียตกำลังเตรียมการเข้าร่วมสงครามกับญี่ปุ่น ซึ่งอาจทำให้โซเวียตมีอิทธิพลในเอเชียหลังสงคราม ประการที่ 3 การใช้ระเบิดปรมาณูอาจจะทำให้ญี่ปุ่นยอมแพ้โดยไม่ต้องบุกครอง การตัดสินใจของทรูแมนมีผู้เห็นด้วยและผู้คัดค้าน นายพลเคอร์ทิส เลเม หัวหน้ากองทัพอากาศ เชื่อว่าการทิ้งระเบิดเผาเมืองต่อไปอีก 2-3 เดือนก็จะทำให้ญี่ปุ่นยอมแพ้ได้ ส่วนนายพลดักลาส แมคอาเธอร์กลับคิดว่าการใช้ระเบิดปรมาณูไม่จำเป็น แต่ทรูแมนเขาเลือกที่จะใช้ระเบิดปรมาณู โดยมีเป้าหมาย 4 เมืองคือ ฮิโรชิมา โคกุระ นิงาตะ และนางาซากิ เมืองเหล่านี้ถูกเลือกเพราะเป็นศูนย์กลางการผลิตอาวุธสงคราม และยังไม่เคยถูกทิ้งระเบิดมาก่อน จึงจะเห็นความเสียหายจากระเบิดปรมาณูได้ชัดเจน วันที่ 16 สิงหาคม 1945 เวลา 8:15 นาที เครื่องบิน B-29 ลำหนึ่ง ชื่อ Enola Gay บินโดยพันอากาศเอกพอล ทิเบต ได้ทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกที่ใช้ในสงคราม ชื่อ Little Boy ลงสู่เมืองฮิโรชิมา ระเบิดระเบิดขึ้นที่ความสูง 1,968 ฟุต เหนือโรงพยาบาลชิมะ สร้างลูกไฟที่ร้อนกว่าแกนโลก อุณหภูมิในจุดระเบิดสูงถึง 3,000 ถึง 4,000 องศาเซลเซียส ทุกสิ่งในรัศมี 500 เมตร ถูกทำลายจนไม่เหลือรอยเดิม ฮิริยามะ ไซซึ นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่น ที่อยู่ห่างจากจุดระเบิด 1.3 กิโลเมตร เขาบรรยายว่า แสงสีขาวจ้าฉีกท้องฟ้า แล้วตามด้วยความร้อนที่เหมือนเตาหลอมเหล็ก ผมนึกว่าดวงอาทิตย์ตกลงมาบนโลก เสียงระเบิดดังจนหูแตก และลมแรงที่เป่าทุกอย่างปลิวไป ในภายในนาทีแรกมีผู้เสียชีวิตทันที 80,000 คน โดยเฉพาะจากการเผาไหม้และรังสี อาคารมากกว่า 70,000 หลังถูกทำลายจาก 76,000 หลังทั้งหมดในเมือง เหลือเพียงอาคารเหล็กโครงสร้างแข็งแรงบางหลังที่ยังตั้งอยู่ได้ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออากิโกะ ทากาคุระ วัย 20 ปี อยู่ห่างจากจุดระเบิด 300 เมตร เขารอดชีวิตมาได้เพราะอยู่ในอาคารธนาคารที่มีโครงสร้างแข็งแรง แต่ร่างกายของเธอถูกเผาไหม้ไป 95% เธอใช้เวลา 2 ปีในการรักษา และต่อมาเป็นผู้เรียกร้องสันติภาพ
สิ่งที่น่าสะเทือนใจคือเงาของมนุษย์ที่ติดอยู่บนผนังและบันได เป็นรอยของคนที่ถูกระเบิดปรมาณูเผาไหม้จนเหลือแต่เงาติดอยู่ เงาเหล่านี้กลายเป็นสักขีพยานของความโหดร้ายของอาวุธปรมาณูที่ยังคงมองเห็นได้จนถึงปัจจุบัน หลังจากระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมา รัฐบาลญี่ปุ่นยังคงไม่ยอมแพ้ พวกเขาไม่เข้าใจธรรมชาติของอาวุธที่เพิ่งถูกใช้ นายพลโคเรชิกะ อานามิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังคงยืนยันว่า ญี่ปุ่นจะสู้รบต่อไปแม้ว่าจะมีเมืองหนึ่งถูกทำลาย
วันที่ 8 สิงหาคม 1945 สหภาพโซเวียตได้ประกาศสงครามกับญี่ปุ่น และบุกเข้าแมนจูเรีย การรุกรานของกองทัพแดงทำลายกองทัพควันตุงของญี่ปุ่นได้อย่างรวดเร็ว นี่เป็นการทำลายความหวังสุดท้ายของญี่ปุ่น ที่ต้องการให้โซเวียตเป็นตัวกลางเจรจาสันติภาพ วันที่ 9 สิงหาคม 1945 เวลา 11:02 น.อเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูลูกที่สอง ชื่อ Fat Man ลงที่เมืองนางาซากิ แท้จริงแล้วเป้าหมายหลักคือเมืองโคกุระ แต่เนื่องจากมีเมฆหมอกปกคลุม เครื่องบิน B-29 Boxcar จึงไปทิ้งที่เป้าหมายรอง คือนางาซากิ นางาซากิเป็นเมืองที่มีประชากรครึ่งหนึ่งเป็นคริสเตียน และมีโบสถ์อุราคามิที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออก แต่เป็นเมืองที่มีบริษัทมิตซูบิชิที่ผลิตเรือรบและอาวุธสงครามของญี่ปุ่น ระเบิดปรมาณูลูกนี้มีกำลังทำลายล้างมากกว่า Little Boy แต่เนื่องจากภูมิประเทศของนางาซากิมีเนินเขา ความเสียหายจึงน้อยกว่าฮิโรชิมา ระเบิดที่นางาซากิทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที 40,000 คน และผู้เสียชีวิตรวมภายในปี 1945 เป็น 70,000 คน โบสถ์อุราคามิถูกทำลายทั้งหลัง แม้ว่าจะอยู่ห่างจากจุดระเบิด 500 เมตร ดร.ทาคาชิ นางาอิ นายแพทย์ที่อยู่ห่างจากจุดระเบิด 1.4 กิโลเมตร เขาได้บันทึกไว้ว่า โลกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองจ้า แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน ผมเห็นแสงไฟลุกโชติช่วง แล้วทุกอย่างก็กลายเป็นซากปรักหักพัง ผมได้กลิ่นของเนื้อเผา และเสียงร้องคร่ำครวญของคนที่กำลังจะตาย หลังจากระเบิดปรมาณูสองลูก และการรุกรานของโซเวียต จักรพรรดิฮิโรฮิโตะได้ตัดสินใจขจัดการคัดค้านภายในรัฐบาล และประกาศยอมแพ้ แต่เขาไม่ได้ใช้คำว่ายอมแพ้โดยตรง แต่ใช้วลีอ้อมค้อมว่า สถานการณ์สงครามไม่ได้พัฒนาไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ต่อญี่ปุ่น วันที่ 15 สิงหาคม
1945 เวลาเที่ยงวัน จักรพรรดิได้อ่านคำประกาศยอมแพ้ทางวิทยุ ด้วยเสียงที่สั่นเครือ ในภาษาญี่ปุ่นคลาสสิกที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประชาชนญี่ปุ่นได้ยินเสียงจักรพรรดิ การประกาศยอมแพ้นี้ทำให้ประชาชนญี่ปุ่นหลายคนเสียใจมาก มีการบรรยายว่า ผู้คนคุกเข่าลงบนถนนและร้องไห้ บางคนฆ่าตัวตาย เพราะไม่สามารถยอมรับได้ว่า ญี่ปุ่นแพ้สงคราม พิธีลงนามในเอกสารยอมแพ้อย่างเป็นทางการ จัดขึ้นวันที่ 2 สิงหาคม 1945 บนเรือรบมิสซูรี ในอ่าวโตเกียว นายพลดักลาส แมคอาเธอร์ เป็นผู้รับการยอมแพ้ โดยมีตัวแทนจากประเทศพันธมิตรทั้งหมดมาเป็นสักขีพยาน แมคอาเธอร์ได้กล่าวในพิธีว่า วันนี้ปืนใหญ่เงียบลง สมรภูมิที่นองเลือดสงบลง ท้องฟ้าใสขึ้น และโลกได้อยู่ในความสงบสุข เราได้ประชุมกันวันนี้ ทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าจากเถ้าถ่านของอดีต เพื่อเกียรติยศของผู้เสียสละ และเพื่อความหวังของเด็กทั้งหลาย การสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้หมายถึงเพียงการหยุดยิงปืนใหญ่เท่านั้น แต่เป็นการเปิดบทใหม่ของโลกที่มีอาวุธปรมาณู การสิ้นสุดของสงครามนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็น และยุคใหม่ที่มนุษยชาติต้องเผชิญกับความเป็นไปได้ที่จะทำลายตัวเองได้ ผลกระทบของระเบิดปรมาณูไม่ได้จบลงในวันที่ระเบิด ผู้รอดชีวิตจากฮิโรชิมาและนางาซากิ ที่เรียกว่าฮิบาคุชะ ต้องเผชิญกับผลกระทบจากรังสีตลอดชีวิต โรคมะเร็ง โรคเลือด และการถูกเลือกปฏิบัติในสังคม ผู้หญิงหลายคนที่รอดชีวิต ถูกปฏิเสธการแต่งงาน เพราะความกลัวว่าจะให้กำเนิดลูกที่พิการ คนที่เสียชีวิตจากรังสีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภายในปี 1950 จำนวนผู้เสียชีวิตจากระเบิดปรมาณูทั้งสองลูกเพิ่มขึ้นเป็น 230,000 คน หนึ่งในผู้รอดชีวิตที่มีชื่อเสียง คือซาดาโกะ ซาซากิ เด็กหญิงวัย2 ขวบที่อยู่ห่างจากจุดระเบิดฮิโรชิมา 1.7 กิโลเมตร เธอรอดชีวิตจากระเบิด แต่ในปี 1955 เมื่ออายุ 12 ปี เธอป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซาดาโกะเชื่อในตำนานญี่ปุ่นว่า หากพับนกกระดาษได้ 1,000 ตัว ความปรารถนาจะเป็นจริง เธอพับนกกระดาษในห้องพยาบาล โดยหวังจะหายป่วย แต่เธอเสียชีวิตก่อนจะพับครบ 1,000 ตัว นกกระดาษของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพทั่วโลก
สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงด้วยการสูญเสียชีวิตมนุษย์รวม 70-85 ล้านคน เป็นสงครามที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะพลเรือนที่เสียชีวิตมากกว่าทหาร ซึ่งแตกต่างจากสงครามโลกครั้งที่1 สหภาพโซเวียตสูญเสียประชากรมากที่สุด ประมาณ 27 ล้านคน รองลงมาคือจีน 15-20 ล้านคน เยอรมนี 5-7 ล้านคน และโปแลนด์ 6 ล้านคน ประเทศที่สูญเสียน้อยที่สุดคืออเมริกา 420,000 คน เนื่องจากไม่มีการรบในแผ่นดินอเมริกา หลังสงคราม โลกแบ่งออกเป็นสองขั้ว สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ที่เคยเป็นพันธมิตรกลายเป็นคู่แข่งในสงครามเย็น องค์การสหประชาชาติก่อตั้งขึ้นเพื่อป้องกันสงครามโลกครั้งที่ 3 แต่โลกก็เข้าสู่ยุคแห่งความตึงเครียดใหม่ การพิจารณาคดีนูเรมเบิร์กและโตเกียว เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นครั้งแรกที่ผู้นำประเทศถูกตัดสินในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ แม้จะมีการวิพากษ์ว่าเป็นความยุติธรรมของผู้ชนะก็ตาม เยอรมนีถูกแบ่งเป็น 4 เขต โดยสัมพันธมิตร และในที่สุดแบ่งเป็นเยอรมนีตะวันออกและตะวันตก ญี่ปุ่นถูกครอบครองโดยอเมริกาภายใต้การนำของแมคอาเธอร์ และได้รับรัฐธรรมนูญใหม่ที่สละสิทธิ์ในการทำสงคราม เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นระหว่างสงคราม เช่น เรดาร์ คอมพิวเตอร์ การบินด้วยเจ็ต และเทคโนโลยีปรมาณู กลายเป็นพื้นฐานของการพัฒนาในยุคหลังสงคราม ยาปฏิชีวนะ การแพทย์สมัยใหม่ และเทคโนโลยีอวกาศก็เริ่มต้นจากนี่ สำหรับเอเชีย การสิ้นสุดสงครามนำมาซึ่งการปลดปล่อยตัวจากอาณานิคม อินเดียได้เอกราช อินโดนีเซียประกาศอิสรภาพ เวียดนามเริ่มต้นการต่อสู้เพื่อเอกราช และจีนเข้าสู่สงครามกลางเมืองระหว่างคอมมิวนิสต์กับก๊กมินตั๋ง บทเรียนสำคัญจากสงครามโลกครั้งที่2มีหลายประการ ประการแรก ความสำคัญของการเตรียมพร้อมและไม่ประมาท การที่ฝรั่งเศสวางใจเส้นมาจิโน และการที่อเมริกาไม่เตรียมพร้อมรับมือกับเพิร์ลฮาร์เบอร์ ประการที่ 2 อุดมการณ์ที่สุดโต่ง สามารถนำไปสู่อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการสังหารหมู่ แสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถทำความชั่วร้ายได้มากแค่ไหน ประการที่ 3 เทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนธรรมชาติของสงครามได้ ตั้งแต่รถถัง เครื่องบิน จนถึงระเบิดปรมาณู แต่เทคโนโลยีก็สามารถใช้เพื่อสร้างสรรค์ได้เช่นกัน และประการสุดท้าย ความสำคัญของการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศ สงครามโลกครั้งที่2แสดงให้เห็นว่า ปัญหาใหญ่ของโลกต้องใช้การแก้ไขร่วมกัน ไม่ใช่การแก้ไขโดยประเทศใดประเทศหนึ่ง วันนี้เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่2จากจุดเริ่มต้นจนจบ เราได้เห็นว่า สงครามครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้ระหว่างกองทัพ แต่เป็นการต่อสู้ระหว่างอุดมการณ์ ระหว่างเสรีภาพและเผด็จการ ระหว่างความเป็นมนุษย์ และความเป็นอสุรกาย ผู้คนที่เสียสละชีวิตในสงครามครั้งนี้ ทั้งทหารและพลเรือน ได้สอนเราว่า สันติภาพมีค่ามากแค่ไหน และเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะปกป้องสันติภาพ เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้ เกิดขึ้นอีก ขอบคุณที่ติดตามฟังซีรีส์สงครามโลกครั้งที่2มาตลอด 10 ตอน หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ และเรียนรู้บทเรียนสำคัญเพื่ออนาคตที่ดีกว่า แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ประวัติศาสตร์ชุดใหม่ของกะเหว่า PODCAST สวัสดีค่ะ